รายงานครั้งที่สองครับ ใกล้จะลงทางด่วนรังสิตบางปะอินแล้วนะครับ
ใกล้จะลงอยู่ยูเทิร์นกลับ
<laughs> มีสองกรณีก็คือลงกับยูกลับครับ จังหวะนี้ นี่ครับสภาพสองข้างทางครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ต่างๆที่ไม่สามารถ
บ้านี่เป็นรถมือสอง
อ๋อเต็นท์รถมือสองนะครับ เลือกเอาเลยครับ ไขกันมันนะฮะ
คันไหนยี่ห้ออะไร
นี่นี่นี่ว้าว ไปแล้ว โอ้โหครับ นี่ไม่ใช่จอดรถกัน
นั่นไหนนั่นไหน
นั่นนั่นไงรถรถรถ
รถทหารน่ะ
รถทหารรถทหาร นี่ไม่ใช่เป็นการจอดรถมาประท้วงเสื้อแดงอะไรแต่อย่างใดนะครับ อ้าวแม่งให้กลับรถ อ๋อไม่ไม่ไม่ให้เบี่ยงให้เบี่ยง เบี่ยงได้เบี่ยงได้ ไปเลยไปเลย มันให้เบี่ยง
เบี่ยงไปไหนวะ
นู่นไงก็ตรงไปไง ตรงนี้แม่งแบ่งสองเลนตรงนี้แม่งไม่ให้ลง
หรอ หรอ
เออไปเลย
บ้าเขายูเทิร์นกลับ
ได้ป่าวะ
เดี๋ยวนะ ดูเขาดิ
ได้ เอาละครับ เกิดงานเข้านิดนึง
เดี๋ยวนะเขายูเทิร์นกลับ
ไอ้คันนู้นไปแล้วครับ
ไปพี่ไปกูก็ไป
ลุย เอาแม่งครับไปครับไป
อย่าไปอย่าไปเด้อที่เย่เย่เย่
เอาแม่งยามไม่ให้ไปวะเนี่ย ลุยลุย
ไม่ว่ะโอ้
อ่า
ลุยไม่ได้
ลุยไม่ได้มันไม่ให้ลุย
ดูดิ
กลับกันหมดครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ฟิวเจอร์ลง
ฟิวเจอร์ลงไม่ได้หรอก มาดูว่าจอดดูว่าฟิวเจอร์
นี่คือฟิวเจอร์พาร์คครับ อ่ะ ไม่เป็นไร
กลัวให้ดูวะ
ไม่เป็นไร
นะ เราจอดดูกันไหมว่าน้ำท่วมป่ะ
เออ อันนี้หลังหลังหลัง เรากำลังจะลงไปจอดสำรวจเส้นทางครับ ไม่สำรวจแล้วครับ อยากดูครับ อาดครับ อยากดูน้ำครับ โอ้
เห็นไหม
แม่เจ้าครับ เกรียนมากครับ ท่วม โอ้โห ระบายน้ำกันไม่ทันอ่ะ โอ้แม่งวิ่ง อู้อย่างงี้แม่งวิ่งไม่ได้ โอ้ย ถึงขาเลยอ่ะ
วิ่งไม่ได้เลยสัส มึงดูสิบล้อดิโอ้ มึงดูสิบล้อเมื่อไหร่ตายรถสิบล้อ
โอ้โห สิบล้อยังไม่เหลือครับ ถ่ายภาพและรายงานโดยกฤษดา